นี่เราก็จะเอาเรือลง อันนี้เราเปิดประตูนี้ก่อนใช่ไหมครับ แต่แลดูไม่แข็งแรงเลยอะตรงเนี้ย
ต้องเหยียบตรงคานไง
ก็เหยียบคานแล้วคานก็ดูไม่แข็งแรง
อ่ะมึงลองเนี่ยฉากนะถ้ามึงตกลงไปเนี่ยดัง
เอางั้นเลย โอ้มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
แค่นั้นแหละ
เพราะมันไกลจริงเว้ย ขากูก็สั้นด้วยดิ
ขาลงมาแค่นั้นแหละ
ค่อยๆนั่งอ่ะ
เฮ้ยเก้าอี้ล้ม
โอเค จะรอดไหมเนี่ย
จับเก้าอี้ดีๆเก้าอี้ล้ม
เอ๊ะแค่ไว้มานั่งแม่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมช่องแพะแทะโฟม ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณบ้านศิลปิน เพื่อนเราไฮดาคนเดิมบอกว่ามีร้านสเต็กอยู่ตรงบริเวณสวนสาธารณะที่จะต้องพายเรือไป ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือจะเอาเจ้านี่เลย นี่จะเรือลำเนี้ยพายเรือไปกินสเต็กกัน มีชื่อว่าร้าน Very Good Steakhouse ร้านสเต็กที่ว่าก็อยู่บริเวณเพชรเกษม 28 หรือตรงบริเวณวัดยางบางจากปกติคนชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขาก็ขับรถนั่งรถไปแหละ แต่เราไปธรรมดาไม่ได้เดี๋ยววันนี้เราจะพายเรือไปถามว่าพายเรือเป็นไหมก็ไม่เป็น แต่ก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดเดี๋ยวเราลองตามไปดูกันไป นี่เราก็จะเอาเรือลง อันนี้เราเปิดประตูนี้ก่อนใช่ไหมครับ แต่แลดูไม่แข็งแรงเลยอะตรงเนี้ย
ต้องเหยียบตรงคานไง
ก็เหยียบคานแล้วคานก็ดูไม่แข็งแรง
อ่ะมึงลองเนี่ยฉากนะถ้ามึงตกลงไปเนี่ยดัง
เอางั้นเลย โอเค โอ้มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หนักไม่หนัก
อันนี้มันผมว่ามันเดี๋ยวผมไปลงตรงนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้มันดูสูงไป
ไอ้นู่นน่ะหน้าศาลาสูงกว่านะ
ฮะ อันนี้ง่ายกว่าครับ
อันนี้ง่ายกว่าลงไปเลย
มันก็วุ่นวายเหมือนกันในการที่จะนั่งเรือไป เรามาสร้างภาระให้เขาหรือเปล่าเนี่ย ลงไหนง่ายอ่ะ โอเคแล้วกูลงไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปลงหน้าศาลา
เดี๋ยวกูลงนี่ก็ได้เดี๋ยวกูลงนี่แล้วเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกู
อ่ะมึงโดนมาโดนมา
เอาเดี๋ยวใจเย็นสิ เราจะไปลงตรงนู้นกัน เฮ้ยมันไกลจริงว่าขากูก็สั้นด้วยดิ
นั่งลงเอาตูดนั่งลงกับพื้นก่อนแล้วก็ผลักขาลงมา แค่นั้นแหละ
ค่อยๆ เออให้เอ๋มันนั่งอ่ะ
เฮ้ยเก้าอี้ล้ม
โอเค จะรอดไหมเนี่ย
จับเก้าอี้ดีๆเก้าอี้ล้ม
เอ๊ะ ยกตัว
ตูดใหม่ดิ
มันก็ลำบากนะเนี่ยถามว่ากลัวไหมก็กลัวเนี่ยตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่เรือแล้วจะรอดไหมเนี่ย โอเคยังไปยัง กูรู้สึกว่ากูกลัวเหมือนกันเนี่ย หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
นู่นนู่นเข้าคลองโน้นไปผิด
โอเค ไปเอาชิบหายไปทางนู้นเหรอ โอเคโอเคโอเค
ให้สะพาน
แล้วก็จ้วง กูว่ากูคงไม่เหมาะกับการพายแล้วอ่ะ โอเคให้มืออาชีพเขาเถอะ จากตอนแรกเลยเราคุยกันว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนพายเรือแต่จากที่พายไปได้2 ทีแล้วรู้สึกได้ว่าไม่เหมาะว่ะ
หนูกลัว
แล้วเรือก็ลำกันนิดเดียว โอเคโอเคนี่เทคนิคคือการเอาไม้พายเขี่ยกับเสาไม่ใช่
เวลาพายอ่ะอยากบอกนะถ้าเอามือเท้าเนี่ยมันจะโดนหนีบ
อ๋อ
Okay.
ดูดิเรือหายไปค่อนลำ <laughs> ก็น้ำหนักเรามันเยอะ
ปกติก็นั่งสาม
เบา 3 คนคือผู้ใหญ่1เด็ก2 <laughs> น้ำหนักของพี่มันคือมาตรฐานชายไทยเราก็จะพายเรือไปใช้เวลาประมาณทั้งหมดเห็นคุยกับดาตอนแรกก็จะพายไปทั้งหมด15 นาทีนั่นคือจากที่ดาเคยพายเป็นประจำ15 นาทีคือที่พายกันประจำแต่ว่าดูแล้วจากตอนนี้ไม่น่าจะ15 นาทีได้เพราะว่ามีภาระอยู่ก็คือตากล้องของเรานั่นเอง ดาจริงๆเรานั่งรถไปก็ได้นะ
เออนั่นแหละ
โอเค
น่าจะสะดวกกว่า
เอาดาหมุนทำไมอ่ะ จริงๆ ก็มันยุบๆยังไงไม่รู้อ่ะไอ้ตรงที่กูนั่งอยู่เนี่ย <laughs> กูสัญญานะเว้ยถ้ากูรวยขึ้นมาจากการทำ YouTube กูจะซื้อเรือลำใหม่ให้มึง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเพื่อจะได้มีคนดูคนติดตามแล้วก็จะได้มีรายได้กับเขามาซื้อเรือใหม่ให้มันสักลำ
เอาบาทครับ
<laughs> จะขโมยบาทพระแล้ว
เอาบาท
วัดนวลลลิตวัดนี้นี่มีคนดังๆจบเยอะนะ
ใช่
มีลุงผมคนหนึ่งอะจบที่นี่เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ <laughs> ผมไม่อยากจะคุย
ร่ำรวยร่ำรวย
ลุงนั่นแหละ <laughs> ถอดแมสดีกว่าขออนุญาตถอดแมสนะครับเราอยู่บนเรือคงยังไม่มีโควิดมาตามน้ำ แน่จริงก็ลงมาดิ <laughs> ตอนจุดเริ่มต้นน่ะเรามาอยู่แถวเราอยู่ตรงบริเวณจรัญซอย3ตรงแถวแยกท่าพระแล้วก็พายเรืออันนี้เรียกคลองบางกอกน้อยฮะ
อันนี้คลองบางจากเชื่อมต่อกับคลองบางกอกใหญ่แล้วก็คลองบางกอกน้อย
โอเคโอเค แม่ ก็ตอนนี้อีกประมาณ 45 เมตรเราก็จะถึงเป้าหมายข้างหน้าจะเป็นสวนสาธารณะเป้าหมายร้านสเต็กร้าน Very Good Steakhouse เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีเมนูอะไรยังไงน่าสนใจบ้าง
Okay.
น่าจะลำบากเหมือนกันนะตอนที่ขึ้นเรือ
ขึ้นนี่ขึ้นง่าย
ขึ้นนี่ขึ้นง่ายฮะมึงนี่บทบาทไม่ค่อยมีนะกูชวนมึงมาถ่ายคลิปกี่รอบกี่รอบอ่ะมึงก็เป็นแค่ตัวประกอบไม่ยอมเข้าฉากกับกูแล้วมึงก็ชวนให้กูมาถ่ายด้วยจังเลยเนี่ยถ้ามึงไม่พายเรือให้กูอ่ะกูยังไม่ได้ติดหน้ามึงหรอกแต่ชวนจังเลยแถวบ้านมึงเนี่ยบ้านมึงไว้บ้านกูมีนี่ไว้บ้านกูมีนี่ไว้บ้านกูมีนี่ไว้แต่พอถึงเวลาปุ๊บแม่งแอบหลังกล้องนี่คราวนี้หนีกูไม่ได้แล้ว
คือกูอยาก เป็นตัวละครลับ
เป็นตัวละครลับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือ
ที่สุสานอะ
โอ้ยขึ้นตรงสุสานเลยเหรอโคตรเฟี้ยวอ่ะเราจะขึ้นเรือบริเวณหน้าหลุมศพ
จับนี่ให้
โอเค จัดก้นขึ้นไป
เออ
เฮ้ยรองเท้าพลิก
ค่อยๆค่ะ
รองเท้าพลิก
เนี่ยมึงจะทำเรือล่มเพราะตรงเนี้ยแหละ เออ จะล่มเพราะมัน
โอ้ย มันก็ไม่ได้ขึ้นง่ายยากตรงไหนนี่หว่าโถง่ายนิดเดียวก็ขึ้นมาที่เรือแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันคือตรงไหนเนี่ยถ้ามาจากถนนใหญ่คือบางทีพอดีเรามาทางน้ำไงคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะมาก็สามารถได้มาได้ที่ทางถนนเข้าทางซอยเพชรเกษม28เข้ามาลึกไหมเนี่ย
ไม่กะไม่ถูกเหมือนกันอะ
แล้วถ้าเกิดรถสาธารณะมีช่องทางปะ
ก็วินมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
นั่งรถเมล์มาลง
อ๋อ
หน้าปากซอยแล้วก็นั่งวินเข้ามา
ถ้าเกิดว่าใครมาก็สังเกตเห็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติก็แสดงว่ามาถึงแล้วแล้วก็อยู่ทางซ้ายมือสมยอมวัดยางก็เป็นร้านสเต็กเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านเดียว
Okay.
โอเคสำหรับเมนูที่ร้านก็จะเป็นเมนูส่วนใหญ่ก็เป็นสเต็กก็ราคาประมาณตั้งแต่ 39 บาทถึง 69 บาทนี่คือส่วนของสเต็กแล้วเป็นเมนูข้าวก็จะเน้นหมูไก่ปลาก็จะไม่มีเนื้อแล้วก็เป็นเซตสเต็ก
Okay.
duo ก็คือกินหมูกับกินไก่กินไส้กรอกกับกินไก่ทอดผสมกันก็จะมีหลากหลายพอสมควรแล้วก็เมนูที่วันนี้ที่เราจะกินกันกำลังคุยกันอยู่ว่าจะกินตัวไหนดีระหว่างตัว 299 เป็น combo set กับ 399 เป็น combo set ก็จะเป็นชุดใหญ่ของเขาเมนูหลากหลายมากมายราคาก็ไม่แพงมากมาลองกันได้มาลองดูกันได้
โอเค
โอเคตอนนี้ก็เมนูที่เราสั่งก็ได้มาแล้วก็จะเป็นชุด super combo ราคา 399 บาทแล้วก็มีหอมทอด 39 บาทโอ้ราคาไม่แพงให้เยอะเหมือนกันจริงๆแล้วถ้าเกิดมากินดูด้วยตาน่าจะกินได้ประมาณ4คนก็คนละ100แต่ว่าเนี่ยเอมากัน3คนแล้วผู้หญิงหมดเลยที่เหลือมีปลา มีหมูไก่อยู่ในนี้
มีเป็นนักเก็ตไก่นักเก็ต
มีนักเก็ต โอเคกินสิรออะไรล่ะ โอเคอันนี้ ขออันนี้แล้วกันน้องเอ อร่อย
Okay.
ไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยเด็ด
อร่อยอ่ะ
เพราะว่าที่เขารีวิวก็คืออันนี้สันคอว่าอันไหนสันคอ น้ำจิ้มแจ่วอร่อยค่ะชิ้นนี้อร่อยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอร่อยจริง
ต่อไปไม่รู้อะไรเดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์เดี๋ยว
Wow.
เป็นเบอร์เกอร์น่าจะไก่ทอดนะ ขนมปังเขาจะหวานๆหน่อยนึง
ขนมปังอันนี้อร่อยนะแบบขนมปังแบบอารมณ์แบบขนมปังโบราณขนมปังปิ้งทาเนยอ่ะ
เบอร์เกอร์ดีนะไม่ขี้เหร่เลยเบอร์เกอร์ คือที่ผ่านมาคือกินหอมเราไม่รู้ไงว่าถ้ามันสุกแล้วอ่ะกลิ่นมันจะหายไปมันจะหวาน
มันหวาน อืม
กินแต่ดิบๆมาก่อนตลอดก่อนหน้านี้มากับพวกสลัดพวกอะไรพวกนี้ไง
อืม
แต่ไอหอมทอดพิซซ่าฮัทเปลี่ยนโลกกูเลย
อืม
กินด้วยความไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือหอมเว้ยแล้วถามว่ามันคืออะไรเอาหอมทอดเอาแต่ทอดเองไงก็ไม่อร่อยเป็นอย่างหนึ่งที่ยังทำเองไม่ได้สักที ไม่รู้จับให้มือเลอะเนี่ย
อเมริกันไง อเมริกันสไตล์
เดี๋ยวนี้เบอร์เกอร์ราคาไม่แพงมากก็ทำมาอร่อยขึ้นเยอะนะหลายๆร้านเมื่อก่อนนะเบอร์เกอร์เป็นอะไรที่เด็กๆอยากกินนะแต่ไม่มีโอกาสได้กินมันแพงคือถ้าตอนกูเด็กๆไม่มีโอกาสได้กินเลยนะพวกสเต็กพวกเบอร์เกอร์ราคามันสูงมันจะนึกถึงสเต็กเนื้อวัวราคาแพงๆไง
อืม
แล้วตอนเด็กๆก็ไม่มีโอกาสได้กินไง
อืม
ตอนหลังๆมันจะมีพวกร้านอย่างพวกแมคโดนัลล์พวกอะไรพวกนี้มันเอาเบอร์เกอร์มาขายก็พอมีโอกาสได้กินบ้างแต่ก็ยังแพงอยู่ดี
อืม อืม
แต่หลังๆกินหลายๆร้านนะเบอร์เกอร์คือหรือว่าสเต็กเนี่ย หลายๆร้านรสชาติมาแบบว่า คือดีเลยอ่ะ
Okay.
ใช่
อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่รสชาติดีเลย เลยนะกินแบบอเมริกัน นี่คือการกินแบบอเมริกัน ต่อไปเดี๋ยวลองมากินนักเก็ตกันดูบ้าง ก็ อิ่มแล้วข้าวหมดอิ่มแล้วจริงๆกินได้เยอะกว่านี้โถ ไม่ใช่อะไรเป็นกรดไหลย้อน ถ้าไม่ได้กรดไหลย้อนเราหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้เอง ก็เดี๋ยว ก็ทั้งหมดค่าใช้จ่ายวันนี้ 458 บาท นี้กินกัน 3 คนน่าจะได้ฝากคนที่บ้านได้อีก1คนอิ่มๆยังไงก็ลองตามกันมาได้แล้วกัน ราคาไม่แพงสเต็กราคาประหยัดรสชาติดีบรรยากาศแปลกๆดีรอบล้อมด้วยสนามเด็กเล่นแล้วก็สุขสันต์เดี๋ยวพายเรือกลับเดี๋ยวเราจะพายเรือกลับกัน ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่ามันเริ่มมืดแล้วกันเราต้องรีบไปก่อนที่ฝนมันจะตกแล้วก่อนที่มันจะมืดมากกว่านี้
Okay.
ไปเร็ว